ผมทำด้วยตัวเองมาตลอด ผมเคยล้ม ผมเคยหมดตัว ไปขอกู้แบงค์เขาก็ไม่ให้ บอกไม่มีหลักทรัพย์ไปค้ำตั้งแต่วันนั้น ผมสัญญาว่าจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ต้องยกเอง ไม่ต้องลวกเองไม่ต้องรับเองขับเองคนเองชีวิตเนี่ย มันต้องพึ่งตัวเอง
ให้ TMB ช่วยดีกว่าครับ
TMB SME ขอ OD ได้ไม่ต้องใช้หลักประกัน ให้วงเงินหมุนเวียนเพื่อ SME ที่สาขาหรือโทร 1558
ขอบคุณนะครับพี่สำหรับเงินประกันสุขภาพ
ขอส่วนลดหน่อยดิ
ฟิตมาก
โอ้ ลดไปเลย
ลดมาก ประกันตามฟิต ประกันสุขภาพจากสินมั่นคง 1596
ขอบคุณนะครับคุณลุงสำหรับเงินประกันสุขภาพสำหรับเรื่องส่วนลดก็
ฟิตมาก
ลดมาก
ประกันตามฟิต ประกันสุขภาพจากสินมั่นคง 1596
สำหรับส่วนลดเงินประกันสุขภาพของคุณสวนีเชิญครับ ดอกนี้ลดไป500เอาแบบนี้500
ฟิตมาก
จริงๆครับสำหรับส่วนลดเงินประกันของคุณสวนี2,000 บาทครับ
ลดมากประกันตามฟิต ประกันสุขภาพจากสินมั่นคง 1596
พี่มืด ลาบอร่อยดีทำไงอ่ะ
โอ้ยไงเอาสินมาฟักเหมือนหมูหนึ่งหวยมาสูใส่จังปุ่งที่บุกหน้าแปลกกลัวมันแค่อย่างคนคนหลุดจิ้มเบิ้ง
อีกทีดิ
จันมาว่าเขาด้วยนี่นะ
เอาซีนมาซับๆๆเลยไปกวดน้ำพ่อน้ำมันซุกเลยไปปรุงเลยจอใส่บักวีบักหน้าปรุงหัวสีไก่คนนี้ไม่เข้ากันแล้วก็ซีมเบิ้ง
ยังไงนะ
โอ้ยมืดเขาไม่เข้าใจหรอกนะมาว่าเลย
เอาซีนมาซับมันหมุนไปขวดมันใส่จังปุ่งที่บุกหน้า
ทำเองที่บ้านก็ได้ อร่อย
โลโบ
ผงปรุงลาบน้ำตก
ท่านผู้มีเกียรติครับ เมื่อเจ้าบ่าวมาได้กับเจ้าสาวคนนี้ใครๆเขาก็ว่า สมน้ำหน้า
สมน้ำสมเนื้อครับท่าน
สมน้ำสมเนื้อก็ดีเพราะเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ขี่กันมาตั้งนานแล้ว
สีครับ
โอ้ เขาสีกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้วแล้วก็เจ้าสาวเนี่ยก็ขมขื่นกับเจ้าสาวเฮ้ย ตอนนี้ เจ้าสาว ก็ได้ท้องแล้ว
เขาก็ละอาย
ได้ทอง ไอ้ก็
อย่าประมาทกับกระดาษแค่แผ่นเดียว เจาะจง Double A กระดาษ Double คุณภาพเพื่องานที่ราบรื่น
ตั้ง54,000ซื้อบ่อยๆไม่ลดเลยนะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
อุ้ย หน้ามืดคล้ายจะเป็นลมใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเจล ก๊อกน้ำสันว่าดีนะ จริงๆไม่ต้องใช้ความเซ็กซี่ก็ขายได้
เบอร์4ค่ะพี่
สีชมพู
ไม่เชื่อใช่ไหมมาดูกัน
ก๊อกน้ำเราดีนะพี่ทำมาจากทองเหลือง
เออรู้
เดี๋ยวพี่จะรับสีไหน
เอาสีอะไรก็ได้มาห้านปะ
ก็ยังขายดีอยู่
ทำอะไร
ของเราดีนะพี่
ตลกอะขายของอะ
แต่คนซื้อไม่มีความสุขหรอก
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
เอาว่า
กลับมาเป็นแบบเดิมดีกว่า ได้ความสุขได้ก๊อกน้ำสันว่า
พ่อ นี่ตัวอะไรอ่ะ
ผีกระสือลูกมันชอบหากินตอนกลางคืนกินแต่ของเน่าๆเหม็นๆ
พ่อ
กระหังกระหังมันจะบินไปบินมา
อยากกินกล้วยอ่ะ
กล้วยนี่กินไม่ได้ของผีตานีเขา
ผีขนุน
คน
อะไร พ่อผีฟ้า
อ้าว เป็ด ยื่นทำไมเนี่ย คนกำลังกินข้าวอยู่เนี่ยไปไปไป จะหาทำไม
พอสว่างอะไรก็ไม่น่ากลัวหรอก หลอดไฟซิลเนีย
แหมทำไปได้